ปอนนะคะ คือหลักๆเลยมีปัญหาเรื่องหน้าท้องท้องน้อยเนาะ ตอนนี้ลูกจะสี่ขวบแล้วแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ จริงๆออกกำลังกายต่อเนื่องมาแบบเป็นปีๆอะ <laughs> พยายามแบบหาทุกวิธีทางแล้วก็เลยแบบเครื่องนี้น่าสนใจอาจจะเป็นทางลัดที่ดี เพราะบางทีเราใจร้อนอะแบบอยากให้มันยุบเลย ซึ่งมันก็ยากตอนแรกเลยเนาะก็มีตกใจนิดนึง <laughs> เพราะเครื่องมันค่อนข้างแบบเก่งเนาะมันทำให้เราเก่งมันเหมือนมันดูดไป แต่ว่าพอพอเราปรับตัวได้เนาะมันก็โอเค ช่วยได้จริงๆ เพราะว่าปกติเราออกกำลังกายอะค่ะ มันจะเก่งได้ไม่สุด มันก็อาจจะไม่ถึงจุดที่มันมันควรจะแบบเฮ้ยมันมันจะโฟกัสแล้วนะอะไรเงี้ยแต่เครื่องนี้มันมันทำให้เหมือนเราได้โฟกัสถึงจุดลึกๆจริงๆเลยอะค่ะ อย่างตอนนี้ก็ยังรู้สึกเลยว่าท้องยังยังเกร็งอยู่ตลอดเวลา พอคุยกับทุกคนละทั้งคุณแม่ที่ออกกำลังกายแล้วก็ไม่ออกกำลังกายก็ยังเจอปัญหาเดียวกัน ถ้าเกิดแบบอยากให้เพิ่มความมั่นใจตัวเองมากขึ้น ยังไงลองมาทำเครื่องนี้ดูนะคะปอนว่ามันเห็นผล